ครับบรรยากาศหลังสนามบินนะครับวันนี้ก็มากับง่ามอัคคีนะครับยาง5 มิล รอก arrow นะครับสีฟ้านะครับ ก็มามีส่งของลูกค้าที่บางโฉลงนะครับก็จะยิงปลานะครับก็ทำคลิปไปเรื่อยนะครับ ดูน้ำใสแล้วครับหลังสนามบิน รอแค่ว่าปลาลอยหรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่มาสายแล้วนะครับเมื่อกี้รอลูกค้ามารับของอีกคนหนึ่ง ของนี้ละ ของนี้น้ำก็เริ่มเข้าแล้ว รอดูฝนอีกครับ ก็สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้มากับง่ามอัคคีนะครับเลือกสีได้นะครับจะเป็นแถบสีฟ้าสีเหลืองสีแดงนะครับ แล้วก็รอกตัวนี้นะครับนี่ครับเลือกได้นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมสาย PE นะครับ มาผมจะทดสอบนะครับ รอกนะครับยิงไป นี่ก็ข้ามคลองนี่ก็ประมาณสักเกือบ50 เมตรนะครับ50-60 เมตรแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะยิงไปถึงไหมนะครับ โอ้สบายครับยิงระยะข้ามคลองนะครับ ถ้าหมุนแล้วมันเสียงรอกมันแก๊สๆอย่างเงี้ยครับปรับมาที่ บวกนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับแล้วมันจะกอสายเร็วขึ้น ลื่นๆครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบรถ ได้การ ผมชอบยาง5 มิลนะครับ <laughs> ส่วนตัวชอบ5 มิล โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป ล่ากันว่าจะได้กี่ตัวแล้วก็ไปส่งของลูกค้าด้วยนะครับชุดยิงปลาชุดใหญ่นะครับ ก็แล้วก็ลูกดอกอีก20 ดอก10 ดอกนะครับ ก็ติดตามชมนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ มาถึงหมายแล้วครับ ลองขึ้นไปดูนะครับ หมายสวยนะครับ เดี๋ยวเราซุ่มดูเดินดูกัน มีตัวนะครับมันดำๆ แต่มันลมนะครับ เห็นตัวขาวๆอยู่นู่นไกลๆนู่น ตัวไม่ใหญ่ครับก็เลยไม่ยิง เห็นดำๆครับลางๆอยู่ใต้น้ำ มีตัวอยู่ ลูกปลานิลหรือปลาช็อกเกอร์ ลมครับมองไม่ชัดนู่น ปลาลอยอยู่นู่นครับ นี่มากับรอก arrow สีฟ้านะครับ ทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ให้เป็นการตัดสินใจนะครับตอนนี้ก็ลอง sniper เลยครับตอนนี้ฝา spool ไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้ครับเป็นกลุ่มเลย นี่กลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆ โอ้โห นัดแรกครับ ยิงอย่างพุ่งนะครับอย่างนี้ ครับนัดแรกครับ สวย ครับ รอก arrow นะครับ นี่ครับตัวสวยๆนะครับกับรอก arrow นะครับ คัดไซส์กันวันนี้ ล่องมา โอ้โหสะดุ้งครับ มีสะดุ้งมีสะดุ้ง นะครับ มันขาวๆนี่ก็จะใหญ่ ครับอ้วนดีครับ